วันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 นางปราณีนามสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขวาวโค้ง ได้นำคณะครูนักเรียน ชุมชน ผู้บริหาร และศึกษานิเทศ ร่วมกิจกรรมเวทีจัดทำแผนพัฒนาโรงเรียนประจำปี ด้วยเครื่องมือ Development Evaluation DE ช่วงต้นน้ำระดับโรงเรียน ภายใต้โครงการ TSQM-A จังหวัดสุรินทร์โดยมูลนิธิสยามกัมมาจลสำหรับโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายโครงการสนับสนุนโรงเรียนพัฒนาตนเอง TSQM-A จังหวัดสุรินทร์ ณ โรงเรียนบ้านขวาวโค้ง เครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรี 2 ครั้งนี้ ดร.กุลพิสิทธิ์คงนุรัตน์ นายสุธีชิงชนะ และนางบุษรินทร์มีสัตย์ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาในครั้งนี้ด้วย ผลการดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ ผู้บริหาร ครู นักเรียน และชุมชน สามารถจัดทำแผนพัฒนาโรงเรียนประจำปีด้วยเครื่องมือ Development Evaluation DE ช่วงต้นน้ำระดับโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อ้ายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อ สุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น